ทุกคนอาจจะยังสับสนนะคะว่าช่องนี้ทำอะไรกันแน่ เอาจริงๆก็คือเราไม่ได้เป็นลูกจ้างใครแล้วอะค่ะ ออกมาทำงานส่วนตัวของตัวเองก็คือทำสวนนั่นแหละค่ะทุกคน ว่างจากทำสวนก็มาฝึกเป่าขลุ่ยแล้วก็ฝึกเล่น AI ไปเรื่อยเปื่อยอะค่ะ ถึงแม้จะสูงวัยแล้วก็ยังอยากจะเรียนรู้และเพิ่มเติมทักษะให้กับตัวเองนะคะเพื่อนๆ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้คือมะพร้าวกะทิน้ำหอมต้นเตี้ยที่เราซื้อมาจากเพจหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ผ่านมาประมาณ 3 ปีแล้ว เริ่มออกช่อแรกแล้ว ช่อแรกที่ออกประมาณต้นเดือนกันยาปี 68 นะคะเพื่อนๆ ตอนซื้อมาเขาบอกว่า 3 ปีจะให้ผลผลิตค่ะ ซื้อมา 2 ต้นนี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งทุกคน สำหรับต้นนี้เราปลูกไว้ใกล้กอไผ่เห็นมันเล็กมากก็เลยย้ายออกมาปลูกไว้ข้างสระใกล้ๆกับต้นที่กำลังจะออกลูกนี่ค่ะทุกคน จะดูว่ามันจะให้ผลผลิตไหมถ้าเกิดเราย้ายต้นมา ทุกคนเห็นไหมคะช่อแรกเนี่ยค่ะ ประมาณต้นเดือนกันยายนปี 68 นะคะ หลังจาก 3 ปีตามที่เจ้าของเพจเขาบอก ที่เราซื้อพันธุ์ต้นมะพร้าวมานะคะ ทุกคนเขาบอกว่า 3 ปีจะออกผลผลิต ก็ออกจริงๆนะคะ แต่ว่าต่อไปไม่รู้ว่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า อันนี้ต้องรอพิสูจน์ต่อไปนะคะ มาดูความคืบหน้ากันต่อดีกว่านะคะ เพื่อนๆ อันนี้ ต้นเดือนตุลาแล้วนะคะ อันนี้คือ ช่อแรกที่ออกเมื่อต้นเดือนกันยาปี 68 นะคะทุกคน หลังจากนั้น ประมาณปลายเดือนกันยานะคะ ก็จะแตกออกอีกช่อหนึ่งค่ะ สังเกตมะพร้าวเวลามันจะออกจั่นนะคะ ทุกคนมันจะออกเวียนตามเข็มนาฬิกานะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เวียนตามเข็มนาฬิกานะคะ อันนี้คือช่อที่2ค่ะ เพื่อนๆ ช่อที่2ปลายเดือนกันยายนปี 68 นะคะ ช่อที่2ค่ะ และตอนนี้ต้นเดือน ตุลาคม 68 นะคะ เพื่อนๆ เริ่มจะเห็นมะพร้าวออกช่ออีกช่อหนึ่งแล้วนะคะ ติดจั่นอีกช่อหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งก็คือ เป็นยอดที่3แล้วนะคะ เพื่อนๆ สรุปคือ2เดือนนี้มะพร้าวออก3ยอดแล้วนะคะอ๋อไม่ใช่3จั่น3ช่อค่ะทุกคน สำหรับบ้านเรานะคะ บ้านอื่นไม่รู้ ก็คือเป็นครั้งแรกที่มาเรียนรู้เกี่ยวกับต้นมะพร้าวตั้งแต่ปลูกจนกระทั่งออกช่อนะคะทุกคน ใช้ระยะเวลาทั้งหมด3ปีเศษๆนะคะ นอกจากต้นมะพร้าวแล้วก็ยังมีผลไม้อื่นๆอีกนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ต้นอินทผลัม คือซื้อมากินแล้วก็โยนเมล็ดแล้วมันก็ขึ้นเองนี่ประมาณ2ปีแล้วนะคะ เพื่อนๆ เอามาให้ดูเฉยๆค่ะ ถ้ามันออกผลผลิตอะไรยังไง เดี๋ยวจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ